เอาหลังนี้โดน หลังนี้โดนจ้า เฮ้ย บักหางพวงอีกแล้ว พี่น้อง เอาบักหางพวงคือหลายใช่ สวัสดีครับผม เหมือนเดิมคือเก่า ป่ายูคาในตำนานเราครับ กลับมาอีกแล้วครับผม เอาเหยื่อมาใส่เพิ่มพี่น้อง เอากลับมาใส่เพิ่ม ไว้เขาใส่ไป ก็โดนแล้วล่ะ คิดว่าน่าสิเหลืออีก แล้วก็สิเอาเหยื่อมาใส่หม่องเก่า กลับหลายพี่น้อง แล้วมืออื่นสิ กู้ออกอยู่สิไปใส่ทางใหม่ ทางที่เขาบ่ทันได้โต นี่ห้อยห้อยใส่เก่าเดี๋ยวนี้พี่น้อง ห้อยมันมากินเข่าอยู่ สูตรเก่าเฮาล่ะพี่น้องครับ เหยื่อก็ได้ที่เด็ด แต่ว่ามื้อนี้สิใส่ ดาวนี่ครับผม ซองสีฟ้า เมื่อกี้ยางเมืองมีขวยหนึ่งอยู่สิ ห้อยหนูก็เต็มอยู่ดิ ห้อยมันหากิน นี่ห้อยเขาใส่กลับไว้พี่น้อง ห้อยเก่า มองได้บ่คือที่ง่ายออกครับ มืออื่น ทางท้ายๆเหมือนบ่เข้าเลยหนู ง่ายออกหมดละ มืออื่นเช้า ใช้ใกล้ๆกันนี่แหละค่อยหาง่าย ทางท้ายๆหนูบ่เข้ากลับเลย เฮ็ดสัญลักษณ์นี่เสียครับผม หาบ่พอหรอก ก็เฮ็ดสัญลักษณ์ทั้งเสียอยู่ โอ้ยหนูเพียบเลยแถวนี้ไป ลุยกัน หาไฟหมองเก่า ล้างหนูเรียน งาม กับเสียอยู่นี่ละมื้อนั้น กับหาย ขวยขุดไม่ครับพี่น้องมือเศร้าด้วยครับนี่ ลองใส่ปากขวยมั้งครับ ใส่หมูนี่เลย ใส่เอาจังๆมั้งนะ ไม่ยอมเข่า โอ้ยกัดแตกถีบอยู่พี่น้อง นี่เคยได้ไปแล้ว แต่ว่าห้อยมันมากัดใหม่ โอ้ ยางไปยางมาเจอกับดักเจ้าของหลังหนึ่งว่าหัน เอามาใส่เพิ่ม <laughs> ว่าแล้วตัวหลงหมอง เศร้าบ่ดีดพี่น้องหลังนี่ ห้อยเขากินจนว่า รับบ่ดีด นี่ขัด ขึ้นไปไม่กัน เห็นมันว่านั่งกินอีก ไป เจอกันมื้อเช้า คือเก่าเหรอครับผม กรูคือเก่าแท้ละ มานี่บ่ต้องห่วง ที่เด็ดครับ สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งครับ เหมือนเดิมคือเก่าแล้วพี่น้องครับยามกับดักเฮา ฮึ หุย ดีดว่าถือครับผมพี่น้อง เฮีย ดีดว่าถือเดือจังใดนี่ ถืออยู่หรอไปอยู่อื่น แต่ว่าบ่มีร่องรอย ไป สี่หลังครับหม่องแรก กับเราเยอะ มาก เยอะจัด โอ้ยบ่ดีดครับ เขากินอยู่กับบ่ดีดพี่น้อง ใส่ไว้อีก นี่บ่ดีดซ้ำ ไป ไปกันต่อครับ หมายแรกฟาว เดี๋ยวจะไปย้ายจากข้างล่างมาไปทางเทิง ไปกันต่อ โอ้บ่ถือครับผม เอาหลังนี้โดน หลังนี้โดนจ้า เฮ้ย บักหางพวงอีกแล้ว พี่น้อง เอ้า บักหางพวงคือหลายใช่ นี่ครับผม ใช่ชัดว่าไร โอ้ ของดีอีกแล้ว หนึ่งแต้ม ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า บักหางพวง ของแสบ เออ ขัวแสบขนาด เนื้อมันแน่นครับ เดี๋ยวหลายตัวเลยเนี่ย บักหางพวง มีบ่เอาเลยหลังนี้พี่น้อง นั่นก็บ่เอา ไม่ เมดดิหนู หมอกลงไหล จ๊ะเอ๋บ่ถือก ไป ไม่โดนหรอกก็ไม่เป็นไร กับเรามีเยอะ ไม่อยู่นี่บ่โดนเลยพี่น้อง หนูบ่มาเหรอ บ่ทันได้หนูอยู่ เดี๋ยวจะบักหางพวงตัวเดียว ไอ้ยาวันนี้ก็เป็นที่ ตัวมือได้สองสามตัวเลยเด้ยามมาหอนี่ <coughs> แม่นมาแล้วพี่น้อง บ่เข้าครับ อืม ห้อยเขากินอยู่ อ้าย เป็นสิครับ มื้อนี้ไหม หนูเหมิดบ่ เอาไปหลายเหรอ บ่เข้า แถวนี้บ่กู้ดอก ไปกู้ช่วงท้ายๆครับ หืม ดีดบ่ถือก เอ้า คือบ่ถือกครับ ดีดแล้วบ่ได้โตนี่สร้างแท้ เป็นจั่งซี้ มื้อนี้ไหม ดีดแล้วไม่ได้ตัว หนีบ่มาเลย เข้าแล้วมื้อนี้ โดน โอ้ย หนูน้อย น้อง แต้มแรกเขา ว่าหลังนี้เขาสอง ตัวน้อยจ้ะ ลุ้นกันต่อครับ หนูเหมือนอีดีล่ะ บ่มาแล้วหนู เออบ่มาเลย <coughs> โดนที่จ้าหลังนี้โดน โดนอีกแล้ว วันนี้ก็โดนจ้ะ วันนี้ก็โดนสวย สวยงาม ดูหลายอยู่นี่ รุ่นนี้เห็นไหม โดนอีกโดนอีกจ้า เลียงหลัง บ้าบอจริงเชียว เลียงหลังไปเลยสิจ้า เฮ้ยตัวงามเหรอพี่น้อง หนูตัวงามเลยครับอยู่นี่ เนี่ยรุ่นเนี่ย กว่าแซ่บขนาดเลยรุ่นนี้ บ้าบอ จริงเชียวสามแต้มสี่แต้มแล้ว ไม่มีอีกแล้ว ไอ้หนุ่มแต้มเดียว ไป ย่างไปใกล้เติบ ไปคู่ฟังทางนี้ออก ไปกันต่อ โอ้ยใส่ไปปากขวยมันกับบ่เขา ทั้งพี่น้อง ทางนี้หนูบ่เขากลับอีหลีอะ ถอดออก หาใส่หม่องไม้ ปลานี่คือเก่าล่ะ หนูบ่เข่าเลยครับทางนี้ แสดงว่า มันย้ายหนีแล้ว สามมือบ่มีห้อยกินเลย หนูว่าพานเลยนี่เหรอ ถ้าไม่หนูมันต้องมีห้อยกินเข่าแล้วพี่น้อง หนูก็หลายมีอยู่นะแต่ว่ามันบ่หลาย เขาอยู่ทาเก่าเลย ผมปล่อยไว้ อึเหยียบ ถือขาเจ้าของ ปล่อยไว้ห้างเถื่อมันมากิน เขาใส่เที่ยวหนาเขาสิใส่หมกเก่า เนี่ย ไม่เรียนไปเรียนมาอยู่มันบ่เข่ากับดัก เงืดแท้ หนูอยู่นี่ เออบ่เข่าจักโต อยู่ท่าใดท่านั้นเลย เก็บก้อนครับว่าถือกพี่น้อง ไปกันต่อครับผม เอา ขุดขวยไม่เสยพี่น้อง เมืองแดงจึงคืงอยู่นี่ เอ้ย หนูใหญ่แมวคือว่าเขาครับ ไงกับดักเข้าไหม ไปมันอีกก่อน หนูใหญ่ครับ โดนอีกโอ้ยมันโตน้อยโตตีดเลย แถบที่หา ไว้อย่างนี้หนูน้อย โอ้ยขุดหวยไม่อีกหนูใหญ่ แต่มันรุ่นหลังสองหลังนี้ หนูหลายแถวนี้ โอ้ยบ่ดีดครับเขากินอยู่ ตรงนั้นว่าเขา ไปยังเดียวอีก ไปกันต่อ อ่ะสองหลัง สุดท้ายแล้วพี่น้อง ลองถือดีๆแล้วครับ เรื่องสิยังหนูบ่ ใส่จักมือก็สิได้ย้ายไม้แล้วล่ะหาใส่ทางอื่น ให้พักไม้นี้ไว้ โอ้บอกเขา ที่เด็ดเฮาบอกเขาโดนอีกคือเก่าหลังนี้ ถือทุกวัน เจ๋ว ตัวพ่อใหญ่พี่น้อง ไปไปใส่ไปอีก แต้มที่หกครับผม อ่ะมื้อนี้กะ มาถึงแปด แต่ก็จังครับผมคือเก้าแล้วพี่น้อง ฮ่าฮ่า อ่ะ เดี๋ยวมาสรุปผลงานกัน หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกหกแต้มครับวันนี้ ก็ถือว่าหน่อยลงอยู่จากมือแรกๆพี่น้อง แต่ว่าหนูก็ยังบ่บ่ทันเหมิดเด้พี่น้องมีหลายหลังดีดบ่ถือครับ แต่มื้อแลงเขาจะขึ้นไปใส่ทางเทิงพุ่น มองหนูได้หลาย อ่ะขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เขามาติดตามและให้กำลังใจครับตัวใหญ่เด้อพี่น้อง ตัวงามดีครับหนู พอได้อยู่ได้กินครับ พอได้อยู่ได้กินนะ <laughs> ไม่มีอีกแล้วไอ้หนุ่มแต้มเดียวไม่มีอีกแล้ว อ่าอ่าปีใหม่ มานี่นี่ จังตลอดพี่น้องครับช่องเฮามาต้องห่วง ไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ